สนับสนุนโดย เอส เจ เอส เค Gamer เย้ สวัสดีผมสุริกา เอ้ย สวัสดีผมยศสุริกา Stagflation นะผม วันนี้อยู่เกม เอ่อ Costume Quest นะผม โห เป็นเกมใหม่ หรือเปล่าวะ ไม่รู้อะแต่ที่รู้แบบเพิ่งซื้อมา มาเลยใหม่ไง <laughs> โอเค ไปตะลุยเลยดีกว่านะผม เกมเล่นยังไงก็ไม่รู้นะ นี่คือแบบว่า first play เลยอะ Custom อ่ะ อันนี้ละกัน slot one นี่แหละ เท่สุดยอด เป็นเกมที่ผมว่าเห็นแล้วมันน่ารักเลยซื้อมาครับผม อือหือภาพช่างสวยงามอารามตาชราแฉ่งแจ่งกระไดงออะไรอ่ะ ตอนนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะผมก็เลยจะแบบว่ามีการ trick or treat เลยนิดหน่อย คิด I count to begin to live new time but in Halloween so quick could make some friend ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองใหม่ครับผม เราเลยจะแบบว่าไปสร้างเพื่อนที่ฮาโลวีน ฮาโลวีนเนี่ยมีทั้งผีนะ และลูกอม แล้วจะเอาอะไรไปโชว์พวกเขาดีล่ะ ก็จะได้หาเพื่อนใหม่ แล้วเขาได้จดจำในฐานะเพื่อนที่ดี อี Rose หรือว่า sick you the sick งงว่ะ ยิ่งไปยิ่งงง ไม่ trick or treat a big one one ten ten number one part อะไรวะ ตบตีตรงนั้น ไม่ต่อสู้ อืม yes I support ฉันจะช่วยเอง แต่ว่าไม่ได้สู้กันสักหน่อยนะ อ้าว แล้วชี้ทำไมเนี่ย เย็ดแค่ให้กูเล่นตัวชายหญิงเอาตัวชาย ดิดอยู่ไหน โอเค เรยอน ตายตอนนี้เลย ในคืนนี้เลยครับผม ก็คือจะให้เราไป trick or treat อ่าเดี๋ยวนะฮาโลวีนบ้านป้ามึงใส่หุ่นยนต์นะ Alright I read the big signal but silence เงียบๆฮาโลวีนเนี่ยมีกฎอยู่นะ ก็คือใช้พูดว่า trick and treat หรือคือ trick or treat นะผม ที่แปลหมายความว่า จะยอมให้ขนมหรือจะยอมอ่าถูกหลอกครับผม trick or treat Whoa I not getting there you was but that kid this custom Hey tag this thing it will make my class and you is I think that Han Halloween มันมันด่าเราว่าคอสตูมเราอุบาทครับผม หลังนี้แล้วกัน คือ costume เรามันไม่ตรงมันไม่ตรงกับฮาโลวีนนะผม มี bad feeling done. Hey, where do you go? No, you are getting costume. Costume costume หรือ costume หรืออะไรวะ Well อย่างนี้อดขนมก็ดิ ดี งั้นถ้าเกิดเดี๋ยวอดขนมจะไม่แบ่งกันเลย ก็ ปอกปอกปอก trick or treat. โอ้ Scream human, you will sing is home candy. อ้า Holy mama, how have you go in get candy? Put me down, not candy. ไม่มีฉันไม่มีขนม เอาไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายละ โอ้ just great ชิบหายละ ไม่ เอาน้องกูคืนมา น้องหรือพี่ไม่รู้ What the I said open up. ฉันสั่ง open up. I said get lost, but I got candy and I get got order casino goblin goblin alo ไม่ใช่ goblin but it's special candy. ฉันมีลูกอมพิเศษด้วย Put me down, you trust. เอาวางฉันลงไอ้คังคก Alright, daddy over. เออรู้สึกว่านี่จะเป็นเมืองปีศาจจริงๆนะผม Binance Gus Gus Enterprise โอเค G U S Gus อู้เอ็กเคมโยนเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> Hey Gus, I'm the only one we got to นายโยนน้องสาวฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้ you man super shy อยากก็ไฟอาจจะสู้อย่างนั้นเหรอ หรือมึงจะไฟ Little Human Baby the Box นายไม่แค่มนุษย์กล่องคนนึงนั่นแหละ รอน ฝนในวันวาเลนไทน์ Trick or treat back where I'm from. ถึงเวลาที่ฉันจะ เย็ด กดโอ้โห นี่มันเป็นเกมไร้สมองสิ้นดี โอ้โห โอ้โห เพลงกาโอไกก้าขึ้นมาในหัว อืมสัมผัสได้ถึงพลัง เป็นไงวะ Defeat Monster in Battle Any Penny Point E Q Success ตูม เก๋เก๋เก๋อยู่ Q now กันกัน E เอ้ย เออ โดน ไม่โดน ไม่แรง ไม่แรง ไม่เป็นไร พอรับได้ สเปซดาวแล้ว success เออ fully damage จะแรงต่อเมื่อ ใช้กับ E Q E basic Q missile นี่ อูม Victory เอ็กซ์ พี สามร้อยสิบ Candy สองร้อยยี่สิบห้า เป็นเกมที่เบาสมองดีจริงๆอ๋อ อะไรเลยเนี่ย Wish หืม You alright trick or treat are you? Yeah, well Halloween I'm part. Hey, have space shot dumb super uncool a little running. I have finished going by กันนะ Hey, even in the world นี่มันก็โลกธรรมดา เอ่อ อะไรวะ ยิ่งไปยิ่งงงอะเนี่ย Enforce แม่มีพลัง จะบอกว่าธรรมดาอย่างนั้นเหรอ ไหนก็คือเอ่อ แต่ว่ายิงระเบิดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะเออหมายความว่าไงวะ เฮีย อะไรเนี่ย อ้ายหมุน วาร์ปไปแล้ว เอ้า แล้วชุดกูไปไหนเนี่ย ฮะ เฮ้ย อุ้ย My costume ก่อนเวนเบรินอินลัน ถ้าไม่มีชุด ฉันก็ทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้โห มึงมึงบ้ากันไปแล้ว Mom going to go before losing one แมว ไม่น่ารัก And now cat going left on me เหมือนแมวจะนำทางให้เรานะผม หึ Wanna Golden Kitty Kitty นี่ก็คงชื่อแมวครับผม ไม่ใช่ดิ Kitty มันแปลว่าแมวอยู่แล้วไม่ใช่วะ เย็ดเค แบบการสร้าง เฮ้ย Better Confidence Getting นี่มัน robot costume นี่นะ แบบแผนการสร้าง ใช่เลย ฉันจะสร้างนี่มาแล้วไป อ้าวเฮียหาย ฉัน <laughs> จะสร้างมันขึ้นมาเพื่อไปช่วยน้องสาวของฉัน นี่เลยนะเส้นทางที่ฉันต้องเดินไปน่ะ ไปเลย เออเออทุบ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 ให้หมด ทุบ ทุบแล้วได้ candy นะผม ทุบ ทุบ ทุบให้หมด ทุบ ทุบแม่งให้หมด ทุบ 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 เออ ทุบ ทุบ โอ้ ทุบ ทุบ ทุบอีก อะไรวะเนี่ย you found อ่ะ อ่า treasure กล่องสมบัติ ฮะ กล่อง กล่องอะไรวะ you are cat box ได้รับ cat box มา hidden captain แล้วมันไปยังไงวะเนี่ย เพราะอยู่ที่ costume machine เอ้ย ไม่ใช่ material ได้ค้นพบเอ่อสิ่งที่ใช้ในการสร้างชุดของเรานะผม ทุบทิ้งให้หมด เป็นเกมที่สามารถซื้อได้ใน Steam นะผมผมลืมพูดเลย เจออีกกล่องแล้ว เว้ง อยู่กับเอ่อ custom material เอ่ออะไรมันอัมพอ เป็นชื่อแร่ครับผม อ่านชื่อแร่ผิดโทษทีนะ เพราะว่าไม่ได้จำชื่อแร่ไว้ บอกอ่านไม่ทันด้วย กล่องใบที่สาม รองเท้า Rolling Skate Shoe รองเท้า Rolling Skate ครับผม ฮะ เย็ดเคกลับมาแล้ว ชิป โอ้ โว้สุดยอด อุ้ยอุ้ยพังพังพัง เฮ้ย what do you ท่านมึงทำอะไรของมึงเนี่ย Just follow kids stay out โอ้ย What did you my sister แล้วน้องสาวของฉันล่ะ Sorry ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเวลานี้เขาอยู่ที่ไหน แต่คงไกลจากที่มากแน่เลย Not stinky stinky นี่แปลว่าอะไรวะ You will not after standing be nice ฮ่า กดคลิก Quest complete saving please don't เอาอ๋อไม่ใช่นี่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับกู เก็บให้หมดนะผม ตำรวจขวดตำรวจโอ้ยโทษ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  sorry ตีพุง นี่คือบ้านแม่งที่แม่งไอ้นั่นเราใช่ไหม ทุบแม่งเลยบ้านแม่ง อืม มีอะไรให้เก็บบ้างแถวนี้ กลับไปหาแม่ก่อน แม่ ยังกลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เรายังยังหาน้องเราไม่เจอ ต้องเอาน้องเรากลับไปด้วยครับผม เรากลับคนเดียวไม่ได้ เห็นไหมขนาดขนาดอะไรอะขนาดแบบ เด็กยังเกมยังสอนให้แบบรู้เลยว่าแบบ อืมน้องมันสำคัญอะ แล้วใครทอดทิ้งน้องวะใช่ไหมเนอะ ตอนแรกเราเป็นคนขี้กลัวนะผมอย่าลืม แต่แล้วว่าเรามีน้องสาวเป็นแรงกระตุ้น หรือเรียกอย่างว่า พลัง ทำไมวะ แย่งกันทำไม Custom quest I going smash ลั่น เฮ้ย นาย slow มากเลยอะ อ๋อ ถ้าเกิดจะผ่านทางนี้ไปต้องใช้ความเร็วในการผ่านนั่นเองครับผม เออ โอ้ยติดติดติด นาย slow นายช้ามากเลยอ่ะ หัวใหม่ อ๋อ รู้แล้ว เหมือนเล่นเกมแรลลี่ใช่ไหมจัดไป มัน มึงไม่ทันกูหรอกครับระดับกูนี่เสียแล้ว ฟรีโรบอท ไฮเดดอินซัมพิงอี โอ้ หล่อ เอ้า ชน แหวก ทีวิง going time is call you person no I can't pack the kid candy so I shut you little hole กลับบ้านไปซะ I no peace good wow are you really go อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย What next can keep it one Halloween about night โอเคผม สนุกดีเหมือนกัน อ๋อ ได้เพื่อนแล้วนะผม Thank you กันนะสวิฟ กดแท็บเพื่อเปลี่ยนคอสตูม อ๋อ สามารถแลกชุดได้ คือไม่ให้เราเปลี่ยนชุดให้มันใช่ไหมเนี่ย ว้าว costume ชุด costume ใหม่ เรลลี่ยูชิวโอ้โลนายมีพลังพิเศษนี่นะ ขอบใจ ก็เหมือนของนายนั่นแหละ อุ้ย โทษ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 เดี๋ยวไปตบหน้ามันเฉยเลย มันทำอะไรได้วะโล่มันเนี่ย กันเศษหินลงมากระเด็นได้เหรอ ตอนนี้มันไม่บอกแล้วผมเพราะว่าเรามาไกลแล้วไงมาเลยเริ่มไม่บอกว่าอ้อมบอกนี่ว่ะผมไม่เห็นเองโทษ หึยังมุม เป็นเกมที่เอ่อสุดยอด เป็นเกมที่ถูกใจผมมาก เอาไปเลยสิบดาว รถรถเดี๋ยวทุบรถแม่ง หืม quest โอ้ my sweet ค้นหาสมบัติทั้งสิบกล่อง หุ้ย นั่นมัน เฮ้ย จะเข้าไปเอาอ่ะ จะเข้าไปเอาได้ไหม แม่ เจอ quest อีกแล้ว quest บานเลยว่ะ อะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย นี่มัน บ้านหลังนี้รู้สึกถึงความประหลาด เฮ้ย นี่ไงเคาะได้ Trick or treat กา you made me road selling เอาอีกแล้วเหรอ แปลงร่างชิง งอ เข้ามาเลย สองตัวเลยเหรอ จัดไปพวก E Space E Success ตูม Space now Success Shift now อุ้ย มันได้กด shift ไม่ใช่วะ E Space Success ฮึบ E Success ตูมเสร็จไปแล้วหนึ่งศพ พิษฮิว now ทิ้ง Guardian Shield W A S D Space ชิง ดาบแห่งแสง ตั้งโลมา ไปไปเลยพลังมิตรซ้าย เออตูม ไม่ตายด้วย shift now อุ้ยหายขอให้กด shift แทงแม่ง E missile ตูม Victory you got new item Battle Bus สู้กับเพื่อน Battle Stamp แล้วนี่ทำอะไรตรงนี้เนี่ย Hide and Seek เล่นซ่อนหาครับผม อะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรนะ อ๋อเราเป็นเพื่อนกันไหม อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อืม มัน อ๋อ มันติดน้ำเลยเข้าไปไม่ได้ มันมีโล่เลยกันน้ำได้ นี่มันที่ไหนเนี่ย เฟลสองต่อสามคลิป อ๋อ ตามหาเด็กที่ซ่อนแอบครับผม อะไรมึงเนี่ย อ๋อ ทำ quest ก่อนดิ นายคือเพื่อนของฉันใช่ไหม เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ต้องถามว่าเป็นชุดจับไง อ๋อ นี่ไง เป็นชุดกลับ เจอแล้ว นี่เข้ามาแล้ว ไม่มีอะไรเลยอะ โอ้ไม่ใครว่าไม่มี นี่ไง สมบัติ นายเพื่อนของฉันหรือเปล่า ใช่ อุ๊ย ได้อะไรมา ฮึบ ได้กล่องอีกใบหนึ่งแล้วครับผม อืม ได้ candy สิบอัน คุ้มกว่าที่เสียไปไหม ต้องถามว่านี่คือที่ไหน เอาอีกแล้วเหรอ Trick or treat มึงอีกแล้วเหรอ แปลงร่าง ชิง ให้ตายเถอะ เป็นเกมที่เบาสมองดีจริงๆ จงรับไปพลังแห่งข้า อี machine gun เอ้ว basic อุ้ยเฮียมันให้กด Q นี่หว่า shift มันให้กด shift กดไม่ลงว่ะ อุ้ย อุ้ย buff พลัง โอ้แม่งกดพลาดอีกแล้วเป็นไรวะ เบสนาวโอเค เก็บไปแล้วหนึ่งศพ คิวนาวติงป้องกันได้ แต่ก็โดนไฟลุกอยู่ดี missile bullet ตูม basic โอ้ย กด E ไอห่านกดผิด อ้าว ตายอยู่ดีเว้ย Victory you got new item Level up เหรอ ไม่เกี่ยวนี่หว่า อะไรเนี่ย เจอแล้วเด็กซ่อนแอบ ทำท่าหลบๆซ่อนๆ กลับมาที่นี่แล้วครับผม เนี่ย Is it one ten monster will look okay you stay and keep investing going to opposite present ฉันต้องช่วยที่นี่ ฉันต้องกลับมาช่วยน้องสาวฉันที่นี่ My little your เขา monster จับเด็ก มันมันจับน้องสาวฉันไป I got one non being alone ฉันไม่อยากไปคนเดียวอ่ะ มามากับฉันไหม To Terry นี่มิตรภาพ Trick or treat gate Beat okay to green god the area on of its candy. Your monster are never going to get away. Hey, what is this? นายคือใครน่ะอ่า this is I the gas from gas quick machine lao a call with Wi-Fi with ไม่ใช่ดิไม่ Wi-Fi อ่านไง with มันบอกว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้ครับผม เป็นสิ่งที่แย่ ของเพียบเลย เก็บ เก็บให้หมด เก็บ เก็บให้หมด เออ เป็นเกมที่น่ารักมาก เอาใจไปเลยเกมนี้ รับประกันความมันไอ้ อึ๊บ หยุดไม่อยู่จริงนะเกมนี้เล่นแล้วแบบติดใจ เก็บพลัง เออเลสซิ่ง เก็บให้หมดนะครับ เสียดายของ โอ้ย เสียงอะไรวะ ฮึบ โอ้ย กดผิดว่ะ อันนี้ เอ้ย อันเล็กดิ แม่งกองเล็กดิ จะกองใหญ่กูทำไม อืม เต็มเลยครับ ขอให้เก็บเต็มเลย อืม กล่องสมบัติ คุณนึกแล้วมันต้องมี แคนดี้ ยี่สิบอัน โอเค อุ้ย โทษ ตบมันเฉยเลย สายเถื่อนแล้วเราตบแม่ง เออเราจะวิ่งวิ่งไปเราไม่กลัวอะไร เราแข็งแรงกว่าใคร เอ๊ะ โอ้ยกล่อง โอ้ยโทษ อะไรไปไหนอะนาย ติดคนจะถือถุงขนมครับผมก็คือจะขอรับขนม โอ้ยโทษ เอ๊ะมันได้หา quest ใช่ไหมตอนนี้ ตามหาเด็กที่ hide and seek กับเราอยู่ครับผมตอนนี้ จริงๆไม่ได้มี quest เดียวหรอก มีเป็นร้อยเลย เฮ้ย เราพลาดสนามเด็กเล่นไปได้ยังไง เฮ้ย ทำอะไรอยู่อะนาย ตีทำไมวะเนี่ย พูดเหมือนตีแล้วมีอะไรออกมา ผ่านไปไม่ได้อะ ผ่านมาแค่ให้จำไม่ใช่ละ ผิดเพลงโทษ ไปไหนต่อเดีย ไม่มีที่ไป โอ้ งง งงทาง เอางี้ดีกว่า ติดตามใน part หน้าดีกว่าว่าจะไปเจออะไรต่อด้วยผมขอบคุณขอบคุณรับชมครับ bye <laughs> ตัดทิ้งกันดื้อๆอย่างนี้แหละขี้เกียจไปไม่รู้ไปไหนต่อดี คิดก่อน คิดก่อนเซ่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ ผิดเพลงโทษ อืม แถวๆนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างให้เรา ไอ้ยา ไปดีกว่าครับผม bye เฮ้ย ก่อนจะไปกดเปิดเล่นๆเจอคนว่ะ เย้ไม่ต้องสู้ได้ขนมฟรี สุดยอด รักเลย อ๋อ เอาไปดีกว่า ได้ไปของจริงแล้ว บาย <laughs> ฟินอะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ